โอเคครับมา ใหม่ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้คือที่สุ่มนะครับมันจะแบบเป็นร้านค้า แต่ละด่านนะ บางด่านก็จะเป็นร้านขายปืน อันนี้เป็นคอสตูมนะครับต้องดูวิดีโอนะ อันนี้ผมจะข้ามไปเนาะจะได้ไม่เสียเวลา เกมนี้ถ้าคุณแม่นพอก็เล่นง่ายนะครับ โอเค เก่งมาต่อกันเลยนะครับ ก็อย่างที่ว่านะมันต้อง ตัดออกเยอะ จะยิงโดนตัวหรือโดนหัวก็ได้นะแต่ก็ ขอให้โดนแค่นั้นแหละ เกมนี้ เห็นนะ เฮ้ยมีตาอะไรมาด้วย โอเค ตัวประกันเราห้ามยิงนะครับ คือถ้ายิงตัวประกันนี่เราแพ้นะ ฝึกความแม่นเป็น1 EA ไว้ มา โอเค นี่ คอม ฮะสไตร์ ก็ นะ ต่อไปเจอบอสนะครับบอสนี่คือสาดกระสุนได้รัวๆเลยนะครับเกมนี้ แต่ว่า ต้อง ให้หลอดสีแดงๆเนี่ยตรงกับตัวเป้าหมายหรือว่าบอสก่อนนะครับ คือถ้าไม่ตรงเนี่ย มันจะทำไม่ได้เนาะ แต่ผมแนะนำให้ใช้ ปืนที่แบบยิงกระจายแบบผมนะครับยิงกระจายพวกเนี้ยมันจะดี โอกาสโดนมีสูง โอเค อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับระบบแต่งห้องนะเป็นระบบที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะนี่ผมก็แต่งห้อง ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับห้องนี้ เหลือห้องบนนะครับที่ผมปลดล็อกไว้และยังไม่ได้แต่งนะ คือใช้อุปกรณ์คือพวกค้อนอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ภารกิจเมื่อก่อนจะไม่มีภารกิจนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีแล้วเนาะ ก็ภารกิจมันจะ นี่ผมพลาดเองนะครับภารกิจมันจะรีทุกๆสัปดาห์นะ มันจะมีภารกิจใหม่มาเรื่อยๆก็เป็นเกม ฝึกความแม่นนะครับ เพื่อนผมเมื่อก่อนก็เล่นนะ ตอนนี้ก็อาจจะเล่นอยู่ เฮือลืมดู เอาใหม่นะ ข้อดีของเกมนี้คือถ้ามีจุด checkpoint เราก็จะอยู่ด่านเดิม อีกแล้ว โชว์พลาดบ่อยนะครับ นี่ อันนี้พลาด โชว์กระโดดแบบ The Matrix และนี่คือร้านขายปืนซึ่งเราไม่อยากได้อะไร คือเป็นเกมสะสมแค่นั้นนะครับ ยิงไปหนึ่ง EA นี่ เพื่อ ลืมไปลืมดู โฆษณามันจะเยอะๆแบบนี้นะครับ โอเค นี่ เอ้ย เฮ้ย มานี่ฮู ไม่ เฮือ ทำไม เมื่อแต่ไปดูฉากเท่ๆนะเกมนี้คือมีสมาธินะ จะยิงโดนตัวหรือโดนหัวก็ได้ทั้งนั้น โอ้ไม่เล่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวนั่นนี่ เอาใหม่ เกมแรกใครๆก็แม่น โอเค นี่ เป็นกอง <laughs> ฮือ อันไหนที่เป็นโฆษณาที่ขึ้นมาจากแต่รูปภาพผมจะไม่อันนี้นะ แต่ถ้าอันไหนเป็นวิดีโอผมก็จะตัดออกไป เฮ้ย นี่ไง ไอ้ นี่นิดเดียวเอง เกมนี้คือถ้าเรา สีแดงๆของเรานี่เล็งพลาดนะครับ คือเราโดนยิงแน่นอน โอเค คอสตูมนี้ไม่อยากได้ ไปนะครับ แน่ครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะ มันจะมีอีเวนต์แบบสปรินต์เก็บของอะไรพวกนี้เนาะ นี่ เกมนี้ผมก็ โอเค มานะครับ เราอยู่ในห้องทดลองนะ คือเกมนี้ห้ามโดนตัวประกันเนาะ เหมือนเราเป็น สปายมาช่วยตัวประกันอะไรพวกนี้นะ เกมนี้ง่าย โอ้โห ดวงอีกแล้ว ดวงทำมาจากเกลือ คือเงินในเกมนี้ก็มีประโยชน์แค่ซื้อปืนนะครับ แต่ปืน คือ เราใช้อะไรก็ได้นะ โอเค โอ้โห โอเค ไป นี่ครับ อีเวนต์มาแล้วนะ คือเป็นการเก็บอุปกรณ์นะ ไอตัวสองตัวนี้ไม่ใช่ อย่ามายุ่ง นะครับ อุปกรณ์พวกเนี้ย คือเรายิงปุ๊บ เก็บ เก็บ มันสามารถเอาไปแต่งห้องเราได้นะครับ เก็บพอยต์จุดที่1 Checkpoint จุดที่2นะครับ อ่ะ ฮือ แตก ก็เดี๋ยวเล่นอันนี้จบแล้วเดี๋ยวไปเล่นอีกด่านหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว อ่ะฮือ ถ้าอีกทีหนึ่งผมขออนุญาต skip นะครับ คราวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น โอ้โหโดนอีกแล้ว ได้คอนมาก็โอเคนะครับ คอนนี่คือเราเอาไปแต่งห้องได้เนาะ โอเค คือแต่งห้องเสร็จแล้วมันจะมี เพชรนะครับ มาขอเล่นอีก ด่านหนึ่งนะครับ แต่เจ็บจบคลิปแล้ว โอเค ก็ไปหาโหลดได้นะที่ Google Play ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
あらささやりびたびびんたばりたんびんらんでんらんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどやばりんなんてんなんであのわらばるぶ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 でやるばりたりんなんでんらんどたたたたたたドゥドゥでやるあらささやりびたびびんたばりたんびんらんでんらんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどやばりんなんてんなんであのわらばるぶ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 でやるばりたりんなんでんらんどたたたたたたドゥドゥでやる。
あらささやりびたびびんたばりたんりんらんでんらんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどやばりなんてなんであのわらばりなんてなんであのわらばりなんてなんりなんてなんりなんりなんりんりんりりあらささやりびたびびんたばりたんりんらんでんらんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどやばりなんてなんであのわらばるぶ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 でやるばりばりなんでんらんどタタタタタタドゥドゥでやるあらささやりびたびびんたばりたんりんらんでんらんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどやばりなんてなんであのわらばるぶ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 でやるばりばりなんでんらんどタタタタタタドゥドゥでやる。